ทุกนาทีที่กำลังบริกรรมภาวนา เป็นนาทีที่ที่กำลังเพ่งไปสู่ การละวาง เพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญจะต้องพยายามอย่าฝังอารมณ์ ใดๆชนิดใดชนิดหนึ่งที่ผ่านพ้นมา ในอดีต ปัจจุบัน เราพยายามปลดปล่อยความรู้สึกเราเป็นอิสระ เหมือนกับการ ทำความเป็นเสรีภาพให้กับจิต ให้มาก ที่จะทำได้ในจำนวนของเวลาเสี้ยวนาทีที่กำลังกำหนดระลึกรู้ คือเมื่อเราทำจิต เราพยายามปลดปล่อยออกไม่ว่าจะผุดโผล่ตะกอน ตะกอนโคลนตมชนิดใดชนิดหนึ่งที่โผล่ขึ้นมา ให้คลี่คลายดับ เห็นไหมเวลานั่งสมาธิเนี่ยเราจะรู้สึกไหม ความฟุ้งจะวิ่งไปวิ่งมาหลากหลายในความคิด ความฟุ้งซ่านต่างๆมันจะเยอะเยอะแยะไปหมดอ่ะมันจะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องอะไรก็แต่ละเรื่องคือเรื่องทั้งหมดนั้นที่โผล่โผล่ขึ้นมาคือสิ่งคาใจทั้งนั้นแหละ ที่มันโผล่ขึ้นมาโผล่เพื่อให้เราดับ จริงๆแล้วมันคุยขึ้นมาเพื่อให้เราดับ แต่เราไม่ค่อยจะได้ดับเท่าทันเราจะสานต่อมากกว่าก็คือการคิดต่อเนื่องไปลักษณะของความเพลิดเพลิน ที่เราคิดคิดแล้วเราเกิดความเครียด พอคิดมากๆมันมันมันเครียดอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ว่า จะโล่งใจนะพอยิ่งคิดต่อไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปเรื่อยๆสาวความต่อตามเรื่องที่ปรุงขึ้นมาให้คิดจังหวะที่เราหลับตาภาวนา มันก็นำไปสู่ความหนักหน่วงใจ แล้วชักชวนปลุกระดมในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นให้เกิดความปั่นป่วนในธาตุขันธ์ของเราเองด้วยซ้ำเนี่ยที่บอกว่าพระท่านเลยพยายามสอนให้เรา เรียกว่าปลดปล่อย ผุดปุ๊บดับปุ๊บปุ๊บพยายามเคลียร์พยายามดับ มันก็ตัวหลงผุด หลงไหลสิ่งต่างๆเราก็พยายามใช้สติ ระลึกความเป็นปัจจุบัน เรียกสติสัมปชัญญะ ที่จะคลายความลุ่มหลงยึดติดสิ่งใดด้วยการมองกฎไตรลักษณ์สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปด้วยกาลเวลาปัจจุบันแห่งความเป็นจริง มองความไม่เที่ยงให้ปรากฏได้เห็นสิ่งต่างๆที่ไม่แน่นอนของสิ่งที่เราลุ่มหลง ชนิดใดชนิดหนึ่ง ไม่ว่ามนุษย์สิ่งของอะไรแบบนี้ บางทีเราติด สิ่งต่างๆเหมือนพอความความรู้สึก ตัวโกรธโผล่ขึ้นมาเป็นตะกอนลอยล่องขึ้นมาเพื่อสานต่อแต่เรามาสลายตัวโกรธนั้นด้วยการเมตตา ไม่ถือสาความนึกคิดในใจตนและกับสิ่งต่างๆ ที่ไม่เท่าทันกรรมทั้งหลายหรือมนุษย์ ที่นำไปสู่เหตุปัจจัยของการคล้องการเบียดเบียนกันมา ซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้คือไม่ถือสา คือพยายามใช้เมตตาเข้ามาดับพอโกรธปุ๊บใช้เมตตาเข้ามาดับให้มันคลายความรู้สึกบางทีเราเราไม่ดับอ่ะมันก็ขึ้นลอยขึ้นมาเราก็สานต่อยาวยืด พอเผลอๆมันก็ตกตะกอนลงไปใหม่แต่ที่จะตกไปเท่าเดิมอ่ะขึ้นมาหนึ่งลงไปหนึ่งแบบนี้ ขึ้นมาสองลงไปสอง กลายเป็นว่าเราขึ้นมาหนึ่งตกไปห้าเราเพิ่มเติมจากการสานต่อขึ้นมาแปดเราได้เป็นสิบเป็นยี่สิบขึ้นมาเลยอะไรแบบนี้ ก็คือการเพิ่มเติมเรื่องราวที่กบคิดที่บอกว่าผู้บำเพ็ญธรรมต้องพยายามสลายความนึกคิด ให้เจือจางลงไปเรื่อยๆเหมือนการเติมน้ำใสเข้ามาแทนที่น้ำข้น เขาเรียกทำละวางทำกระจางกระจาย ให้มันมีภาวะการทดที่แทนที่กันได้ เราเลยพยายามทำนาทีของความสดใสเข้าไปแทนที่ก็คือการทำหยดใสๆแต่ละนาทีที่ภาวนาทำจิตให้ใสสงบ ไปแทนที่ความขุ่นมัวที่ตกค้างคาใจอันยาวลึกมาช้านาน ในในใจส่วนลึกก้นบึง คือหมายว่าเวลาเราทำจิตเห็นไหมมันจะคุยขึ้นมาแต่ละเรื่องคุยขึ้นมาคุยขึ้นมาคาใจอะไรแต่ละอย่างคุยขึ้นมาทั้งนั้นเนี่ยแต่เราอ่ะจะเป็นนักเรียนเรียนดีนักเรียนเรียนเก่งไหม หรือเราจะเป็นนักเรียนเรียนซ้ำเรียนติด อะไรเรียนอยู่ลักษณะที่ไม่ไม่ได้กล่าวคำเขาเรียกว่าไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เราเรียนซ้ำเรียนติดเรียนตกกันไปเลยมันก็จะตกลงไปฝัง ก็แก้ไม่ได้ก็เพิ่มเติมก็มาอีกแก้ไม่ได้ก็เพิ่มเติมรอคอยการอิ่มตัวมันถังแก๊สที่พร้อมจะระเบิด เราต้องพยายามมีสติควบคุมมันควบคุมอารมณ์จิตเห็นไหมสิ่งทดสอบเราเต็มไปหมด เห็นไหมทดสอบเราอะเต็มไปหมดถ้ารู้จักสังเกต ทุกรูปแบบก็ว่าได้อะ นั้นสิ่งทดสอบนี้คือตัววัดค่ากับกระบวนการที่เราปฏิบัติมาทั้งหมดว่า เราสามารถทำจิตเราให้เป็นปกติได้ไหมเห็นไหมมันทดสอบอยู่เรื่อยเลยอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทดสอบเดี๋ยวก็ทดสอบเดี๋ยวก็ทดสอบ โดยไม่รู้เท่าทันในเวลานาทีที่ขับเคลื่อนมาเป็นปัจจุบันจากอนาคตไปนะ บางทีนั่งสมาธิเสร็จเห็นไหมมันคอยทดสอบอยู่แล้วลุกขึ้นปุ๊บก็เจอสิ่งต่างๆเข้ามาสร้างอารมณ์ให้เห็นไหม ไม่เข้าตา ได้สิ่งเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนี่มันไม่เข้าหูอ่ะมันไม่เข้าตาเลยอะไรแบบนี้ ทำยังไงที่เราจะปกติได้นี่คือการปลงละวางเห็นไหมต้องฝึกไงถ้าเราไม่ฝึกแบบนี้มันไม่ผ่านเนี่ยมันจะมันจะติดอยู่เนี่ยแหละติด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  แล้วเมื่อไหร่เราก็จะพ้นทุกข์ความพ้นไม่ได้อะเพราะทุกข์มันคือความคิดอยู่แล้ว เราเรารู้สึกว่ามันมันฝังความรู้สึกมันแย่จังอะในความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชอบในสิ่งที่มัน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 ความรู้สึกเรามองว่า มันไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ผ่าน มันมันไม่ลงตัวที่บอกว่าอย่าคอยให้ใครๆเข้าใจเราเสมอ เพราะเวลาเราจริงๆนั้นเราต้องทำความเข้าใจเราก่อน ที่บอกว่าเอาชนะใจตัวเองได้ก็ชนะคนได้เป็นร้อยเป็นล้าน แต่เราชนะตรงไหนรู้ไหมชนะที่อารมณ์ตัวเองไง เราควบคุมตัวเองได้เราก็ควบคุมคนอื่นได้ ถ้าเรายังควบคุมตัวเองไม่ได้เราจะควบคุมคนอื่นได้ยังไง เมื่อเรายังไม่เข้าใจอารมณ์เราเลยเห็นไหม คนที่คุมธาตุขันธ์ตัวเองได้คุมดินน้ำลมไฟในอนุธาตุตัวเองได้ ก็สามารถจะคุม บรรยากาศของธรรมชาติที่เป็นดินฟ้าอากาศ ฝนฟ้าอะไรได้หมดอ่ะพอเราคุมจิตคุมอารมณ์ได้เราก็จะคนคุม เขาเรียกว่าฝนฟ้าได้ได้อะ ลมแรงพายุพัดก็สามารถยับยั้งลมให้มันเบาลง ไม่ให้มันทำความเสียหายถ้าไม่จำเป็น ฝนตกระงับเบาไม่ให้มันตกหนักให้มันเลื่อนย้ายที่หรือมันไม่ตกลงเมื่อยามจำเป็นแต่ไม่ใช่ใช้เล่นใช้โลนแบบนี้ เรื่องของจิตนี่เป็นพลังมหัศจรรย์ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา เล็กๆน้อยๆเอง เรื่องยิ่งใหญ่คือเรื่องหมดกิเลส พระพุทธเจ้าบอกบอกแล้วว่าอิทธิฤทธิ์ ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับเรื่องของปัญญาจิตที่หลุดพ้นแห่งการนิพพาน เพราะฉะนั้นเส้นทางที่เราบำเพ็ญเส้นทางพระอริยเจ้าชั้นสูงสุด ปลายทางนั้นคือนิพพาน เพราะฉะนั้นอิทธิฤทธิ์ต่างๆ ก็เรียกว่าของเล่งอนุบาลอภิญญาหกอ่ะที่ก็ตื่นเต้นกันมากมายอ่ะ มันเป็นของเด็กเล่นเท่านั้นนะสำหรับโลกุตตรธรรม ที่ว่าจิตโลกุตตรธรรมต้องอยู่เหนือพรหมลิขิต ก็คืออยู่เหนืออารมณ์ เราทุกคนพยายามทำจิตไง ให้ข้ามพ้น ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แต่ไม่ใช่อารมณ์มาควบคุมเรา เราไม่ใช่หุ่นกระบอก เรากำลังจะทำตัวเราอ่ะให้ข้ามพ้น สิ่งต่างๆที่เป็นภาชนะห่อหุ้ม เพื่อทำตัวเองให้เป็นลักษณะของอิสรภาพที่โปร่งใส โดยที่ไม่ต้องอาศัยเปลือกห่อหุ้ม ก็คือการยึดติด ในกองธาตุขันธ์ เพราะฉะนั้นจิตเราต้องมีคำว่าสติ ให้ชัดเข้าไว้เรื่อยๆสติและก็ธรรม ธรรมแม่บทที่กำลังสอนให้เราเห็น ธรรมที่พยายามส่องแสงสว่างธรรมที่ชำระล้าง ธรรมที่มองเห็นหนทาง ทำการแก้ไขเจรไนใจของตนเองให้ใสสว่าง การบำเพ็ญธรรมต้องอาศัยความอดทน ให้มากมาก อดทนพยายาม ให้มากๆ ต้องพยายาม ฟังในธรรมเชื่อในธรรมแล้วจะได้ดี อย่าตามใจตนเองที่พูดกันอยู่บ่อย ว่าอย่าตามใจตัวเอง เรายังยังดื้อดึงกันอยู่เยอะก็คือคล้อยตามความคิด ตามอารมณ์ บางทีนะเวลาเรานั่งสมาธิ มันสับประหกจะเป็นจะตายพระพูดแล้วไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องหูอื้อตาตันไปหมด บางทีพระเหมือนจะบอกเลยว่าเธอลืมตาดีไหม ลืมตาแล้วฟังฉันก่อน อยากจะพูดอย่างนั้นเลยก่อนที่จะจะหลับในแล้วไม่รู้เรื่องว่าฉันพูดอะไรไปเห็นไหม พระเลยพูดหลายครั้งแล้วว่านั่งสมาธิที่ไหนก็นั่งได้ ถ้ารู้จักแกนหลักและหัวใจที่ถูก ต้องในสัมมาทิฏฐิ สัมมาสมาธิ คือมัน ถ้าเราเข้าใจถูกอ่ะปฏิบัติถูกตามคำสอนนั่งที่ไหนปลอดภัยหมดอ่ะ แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจจิตอันตรายตรงที่เราจะไม่รู้ว่าอารมณ์ย้อมสีให้แล้ว อารมณ์เราจะย้อมสีแต่งรสชาติแต่งกลิ่นแต่งตัวตนรูปลักษณ์สันฐานขึ้นมา ทั้งรูปธรรมนามธรรมขึ้นในใจเราเลยแหละ ให้เราต้องมีอากัปกิริยากริยาท่าทาง ตามความนึกคิดด้วยอารมณ์เป็นใหญ่ในทิฏฐิทั้งหลาย เราปฏิบัติมาเพื่อละลายละลายละลายจงจำคำนี้ไว้ เพื่อละลายตัวตนแต่ไม่ใช่ก่อตัวตน ใครที่นั่งบำเพ็ญธรรมและก่อตัวตนขึ้นมาเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นมันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่ธรรม มันคือกรรม ธรรมเขาจะสอนให้เราละลาย ละลายเปลี่ยนวิถี ไม่นั้นเขาจะเรียกว่าปลดทิ้งอาวุธมารพระขึ้นแท่งบัลลังก์ทองได้ยังไง เพราะนั้นเราต้องพยายามปลดละวาง อารมณ์ต่างๆที่ถือทิฏฐิในความนึกคิดทุกชนิดถ้าเราอยากจะก้าวหน้าในวิถีธรรม เราไม่อยากจะการปฏิบัติที่ยาวนานเกินขนาด จนข้ามภพข้ามชาติกันไปนานนานแสนนานจนไม่รู้ว่าเราบำเพ็ญตั้งกี่พันชาติแล้ว ก็ไม่เคยบรรลุธรรมกับเขาเลยเพราะเรายังติดตัวตน อารมณ์ทิฏฐิต่างๆที่เราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไขในจริตต่างๆที่เราฟังกันมาเป็นภพชาตินานพ้น ชาติก่อนๆอยากรู้เป็นยังไงก็ดูชาตินี้ที่ยังผุดโผล่ให้เห็นตามนิสัยสัญสัญญากรรม และก็สันดานเก่า นิสัยอะไรที่ฝังเราเป็นนิสัยเฉพาะตัวนิสัยนั้นคือสัญญาที่ยังไม่ปรับปรุงแก้ไข ยังต้องเดินทางนำตัวตนให้วีวิถีนั้นผุดโผล่ในกายวาจาจิตตัวกระทำ หลุดลอดออกมาจังหวะของเหตุ เหตุที่เกิดขึ้นที่เอาไม่เท่าทันสติอารมณ์ ก็จะโผล่ให้เห็นเรื่องราว อันยึดติดนั้นเป็นนิสัยเฉพาะตัว พยายามฟังพระให้ลึก คนที่บำเพ็ญธรรมที่ไปได้ดีจำไว้เลยว่าเป็นบุคคลที่พร้อมปัดกวาดและสร้างนิสัยพร้อมเปิดใจให้กว้างไม่ใช่แคบ ไม่ใช่เรานั่งแคบๆอ่ะ นั่งสมาธิเราแคบเอาแคบเอาทีบางคนนั่งตอนแรกๆอ่ะ มันก็กว้างดีหรอกถ้าเท่าลงธรรมเนี่ยกว้างๆอย่างเงี้ย พอนั่งไปนั่งมาทำท่าเท่ากับร่องบ่อ พอนั่งไปนั่งมาทำท่าจะเท่ากับกะลามะพร้าวเนี่ยมันเล็กลงเล็กลงเล็กเลยนั่งอะไรมันบีบมัดตรึงตัวเองแคบลงแคบลงแออัดเหมือนกับติดในคุกที่มันมีฝาผนังเบียดติดทั้งตัวติดในรูโพรงเล็กๆอย่างนั้นนะ เราต้องทลายทิฏฐิความนึกคิดทั้งหลายเหมือนโค่นเขาพระสุเมรุน่ะ ทลายตัวตนลงไป เพราะนั้นพระท่านเลยสอนเสมอว่าเธอต้องตั้งสติก่อนถ้าไม่ตั้งสติมันนับหนึ่งไม่ถูกไม่รู้มันจะนับตรงไหนมันจะเริ่มต้นยังไงอะไรมันไปไม่ถูกแล้วมันต้องตั้งสติก่อนคือระลึกรู้ว่าตอนนี้ข้าพเจ้าจะพยายามทำจิตโดยไม่ปรุงแต่ง อะไรขึ้นมาเลย ถ้าเรานั่งแบบไม่ปรุงแต่งมันก็เป็นธรรมชาติ เมื่อเป็นธรรมชาติมันก็ไม่เพี้ยนอยู่แล้วกับสิ่งที่เข้ามายอมใจให้หลากสีหลากสันจนกลายเป็นสีสันบันเทิงเสีย มันเห็นเรื่องราว ที่นำไปสู่การประประ, ประโคมดีดสีตีเป่าไล่ลำเคลิบเคลิ้ม ตามวิญญาณที่ปรุงแต่งในสัมผัส จนทำให้ประตูนรก ทั้งหกด้าน ขาดการควบคุม มีเล็ดลอดหลุดรั่ว อยู่บ่อย รูปเสียงกลิ่นรสธรรมารมณ์ต่างๆ